คือผมว่าความจริง ถ้ามองแบบพุทธนะครับ เราก็จะรู้นะครับว่า เด็กที่ไปแสดง ใช้ช่องทางใน ไซเบอร์ในการที่จะไปกระทำอะไรที่ไม่สมควรนั่นนะครับ ก็มาจาก จริงๆก็เป็นคนกลุ่มเดียวครับ มาจากรากฐานเดียวกันนั่นก็คืออาจจะมีความ เปราะบางมีความอ่อนแอในเรื่องของศีลธรรม คือไม่รู้จัก ว่าอันไหนเหมาะอันไหนควรไม่รู้จักว่าอันไหนคือผิด ชอบชั่วดีอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมแชร์นะครับ
ค่ะ
คือไอไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรก็ตามอันนี้นะฮะผมคิดว่ามันเป็น ช่องทางที่เปิด ให้มนุษย์ ง่าย ต่อการทำบางสิ่งบางอย่างที่มันมาจาก ความต้องการจากกิเลสตัณหาจากความปรารถนา ที่ถ้าหากว่ามันต้องผ่านกระบวนการที่มัน มีน้อย หรือก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันยากกว่า แต่อันนี้มันง่าย เพราะว่ามันสามารถที่จะใช่ฮะไม่ว่า
เหมือนกับว่า
สมมุติว่าเมื่อก่อนใครอยากจะเป็นที่รู้จักใครอยากดังเนี่ยนะฮะก็ต้องหาเวทีต้อง กระทำอะไรบางอย่างแต่อันนี้มันสามารถเลยคุณสามารถที่จะ สนองไอ้ความต้องการสนองไอ้ตัวจิตใต้สำนึกของตัวเองเนี่ย
ได้ทันที คือมันค่อนข้างเป็นเหมือนถนนลัดด้วยสมมติว่าเราอยากจะแปะอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นสมัยที่ไม่มีออนไลน์เราก็ต้องเอาปากกามาหยิบมาเขียนแล้วก็ไปติดซื้อกาวด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่ายุคนี้คือเร็วมากเลยอยู่ในมือแล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์เขาบอกว่าพิมพ์กันเร็วด้วยค่ะยุคนี้คือ1
ได้ ถูกต้องนะฮะ ใช่ ซึ่
นาทีพิมพ์ได้กี่ตัวแบบสูงกว่าพิมพ์ดีดอีกแล้วก็ส่งเลย
ง ความแตกต่างมันก็คือว่าสมมติเราเขียนจดหมายเนี่ยนะฮะ เกลียดใครสักคนหนึ่งจะเขียนจดหมายไปด่าเนี่ยบางทีเขียนไปได้ครึ่งหน้าไอ้อารมณ์โกรธมันเปลี่ยนไปแล้ว นะฮะฉีกจดหมายทิ้ง นะครับ ไอ้สิ่งนั้นก็ไม่เกิดนะฮะแต่ว่าบางทีไอ้บนอะไรที่มันเป็นนิวมีเดียเนี่ยมันเร็วมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางที มันกระทำไปโดยที่ขาด การไตร่ตรองหรือว่าความยับยั้งชั่งใจแบบนี้มีเยอะมากเพราะฉะนั้นอันหนึ่งก็คือว่าไอ้ผู้กระทำเนี่ยมันไม่ใช่ผู้อื่นกระทำต่อตัวเราหรือว่าใครบางคนเป็นเหยื่อของใครบางคนเท่านั้น แต่ว่าไอ้ความง่ายแบบนี้นะฮะที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันทำให้เราเป็นเหยื่อของตัวเอง นะครับนั่นหมายความว่าเริ่มต้นตั้งแต่ที่เรา จะคิดจะทำ อะไรบางอย่างนะครับตามกันไปหรือว่าตามอารมณ์ณตอนนั้นซึ่งสติน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็ทำไปแล้ว ก็แก้ไขไม่ได้ก็อย่างที่เห็น นะครับว่า ก็เหมือนกับคล้ายๆกับที่เมื่อก่อนบอกว่านะครับเมื่อเราพูดอะไรไปแล้วเนี่ยนะฮะคำพูดมันเป็นนายเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่เราทำไปแล้วนี่มันแก้ไขไม่ได้อันนี้ผมว่าเป็นประเด็นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มากกว่านั้นก็คือว่า มันเหมือนกับ ทุกคนเมื่อต้องการที่จะประกาศศักดาอะไรสักอย่างหนึ่งบน Facebook หรือต้องการที่จะใช้ Facebook นี่แหละแสดงถึงสถานภาพความมีตัวตน
อืม
อะไรบางอย่างเพราะฉะนั้น คนที่ คิดว่าตัวเองมีอะไรก็จะเอาสิ่งนั้นแหละนะครับออกมาแสดงกัน นะครับ ใครที่ ช่างกินนะก็เราจะเห็นเลยว่าก็จะ ก็นะใครที่ช่างแต่งตัวก็จะมีแต่เรื่องนี้ใครที่เที่ยวก็จะเห็นว่าก็จะอวดกันแต่เรื่องเที่ยว นะครับมันหมายถึงก็มีต่างๆกันไปนะฮะ คือถ้าเราไปดู Facebook เนี่ยนะฮะเราจะเห็นเลย อย่างในกลุ่มเพื่อนผมที่มีอยู่ไม่กี่คนเนี่ยนะฮะเราจะเห็นความแตกต่างเลยน้องนีทนี่เป็นเพื่อนผมคนหนึ่งผมเพิ่งเอาไปยกตัวอย่างให้ครูแจ๊ดดูเนี่ยดูสิ่งที่นีทโพสต์สิ ขณะที่เพื่อนเราบางคนนะแก่จะตายอยู่แล้วนะยังอกหักอยู่นั่นนะ
อืม
แม่งแบบนะ มึงจะเศร้าอะไรกันไปถึงไหนนักหนาไม่รู้นะครับชีวิตแต่ว่าที่เด็กอย่างนีสโพสต์ก็คือว่า ความเท่าทันสติความจริงผมอยากจะอ่านสักอันแต่ว่า นะครับ เราต้องใส่แว่น นะ
ยกเคยเห็นอันหนึ่งที่เป็นเรื่องพูดเรื่องว่าเหนื่อยอะไรสักอย่าง
ใช่เรื่องเหนื่อยแต่ว่ามันไม่ได้เหนื่อยที่มันเหนื่อยที่เพราะว่าใจเราอะนะเหนื่อยเนี่ยฮะนี่คือสิ่งที่มันแสดงออกซึ่งความ แตกต่างกันในการใช้
ค่ะ
แต่ว่าไม่เพียง มีอีกประเด็นหนึ่งซึ่งผมอยากที่จะ แชร์ในที่นี้นะครับก็คือว่า ในปัจจุบันนี้ก็คือว่า สังคมมันมีการใช้นะครับไอ้สิ่งนี้แหละ เพื่อ ตอบสนองประโยชน์ โดยเฉพาะในเรื่องของ ที่มันเป็นประโยชน์ ทั้งในเชิงของเศรษฐกิจการค้าการขาย นะครับและที่สำคัญก็คือ มันมีเรื่องของ การแบ่งพรรคแบ่งพวก คือที่สำคัญก็คือว่า ไอ้ข้อมูลข่าวสารที่มันถาโถมเข้ามาเยอะเหลือเกินเนี่ยนะครับ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียก็คือว่าถ้าเราสนใจมันไปเสียหมดนะครับแล้วพอเราไปสนใจมัน ไม่ใช่แค่ว่ามันไม่มีเวลาเหลือไปทำอย่างอื่นนะฮะ ถ้าหากว่าเราไม่รู้จักเลือก นะครับ เราก็ยิ่ง ถูกดูดกลืนเข้าไป แล้วถ้าหากว่ายิ่งเราเอาจิตหรือว่าเอาอารมณ์ตัวเองเข้าไปผูก หมายความว่าใครเขียนด่ามาใครเขียนไม่ถูกใจลูกน้องบ่นอะไรในออฟฟิศกันโอ้นี่มันนินทาบริษัทนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมค่ะ
แล้วเอาจิตเข้าไปผูกมันเนี่ยนะฮะ ก็คือแบบ เราก็จะตกเข้าไปใน อะไรที่มันไร้สติมาตั้งแต่ต้น
คือว่าแทนที่เราจะเสพสื่อกลายเป็นสื่อมาเสพเรา
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้เราต้องเท่าทันแล้วก็ต้องมีสติอย่างยิ่ง แต่ว่าไม่เพียงนั้นนะฮะในปัจจุบันนี้ก็คือว่า มันมีการใช้ แล้วก็มันก็ชวนให้เป็นพวก หมายความว่าเฮ้ยถ้าเธอพวกฉัน ถ้าเธอสีเดียวกับฉันถ้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องสนใจเฉพาะไอ้ตัวข่าวสารซึ่งมันเป็น ฝ่ายเดียวกัน คิดไปในทิศทางเดียวกันอันนี้ก็อันตรายนะครับ หมายความว่าก็คือเราก็จะฟังเราก็จะเคลิ้มไปแต่เฉพาะลัทธินี้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โดยที่ปิด รับข้อมูลข่าวสารจากทางด้านอื่น อย่างสิ้นเชิงนะครับแล้วเราก็จะเป็นสาวกไปเฉพาะไอ้เรื่องนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็ชวนให้ไอ้ตัวนะฮะ จิตตัว ทิฏฐิตัวอะไรเนี่ยมันก็เป็นไปอย่างนั้นก็คือไม่ว่าจะเป็นด้านไหนเนี่ยนะครับมันก็เป็นสองด้านของเหรียญทั้งนั้นมันก็มี ทั้งด้านที่ต้องทำความเข้าใจเท่าทันทั้งนั้น นะครับ
ค่ะก็เป็นในทิศทางเดียวกับที่อาจารย์ได้เสนอไว้ในตอนแรกนะคะ ช่วงท้าย น่าจะได้สักคำถามไหมคะจากผู้ปกครอง
มีไหมครับ
คือหยกไม่แน่ใจว่า ทุกท่านเนี่ยคือผู้ปกครองที่ลูกใช้ Facebook แล้วเราไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยมีความกังวลอะไรไหมหรือว่าอยากจะถามอาจารย์สักคำถามหนึ่งอะค่ะ มีใครกังวลมั่งที่ลูกใช้ Facebook แล้วเรายังคิดไม่ออกว่า ใช้แล้วมันจะมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีเลยเหรอคะที่นี่ ทุกคนใช้ไหมคะในห้องนี้มีใครใช้บ้าง เยอะ กลัวถามว่าใครไม่ใช้แล้วไม่กล้ายกมือ เด็กๆก็ใช้เด็กเล่นเกม
ถ้าเกิดตอนนี้เราใช้นะคะ แล้วลูกมันก็แอบดูอย่างเงี้ยค่ะ ลูกประมาณป.3เงี้ยค่ะมาแอบดูนี่ ให้เขาดูดีไหมคะ คือเขาอ่านไงคะเขาอ่านแล้วก็อ่านเรื่องนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมควรให้เขาดูไหมคะ ถามอาจารย์ก็ได้ค่ะ
จริงๆ ตามทฤษฎีเนี่ยเราห้ามเด็กอายุต่ำกว่า2ขวบในการเสพเรื่องพวกนี้นะคะเพราะภาพอย่างทีวีอะไรก็ตามเนี่ยภาพมันเร็วมากเพราะฉะนั้นมันจะก่อให้เกิดสมาธิสั้นนะคะแต่พอเลยไปแล้วเนี่ยในช่วงเลยไปแล้วเนี่ยคือไม่มีปัญหา แต่พอเขาแอบเนี่ยก็ไม่ต้องแอบเอามานั่งดูด้วยกันลูกมันนู่นนี่นั่นคือยังไงมันต้องเจออะค่ะคือสี่เผลอๆ4-5 ขวบเขาก็จะเริ่มรู้จักเรื่องอย่างนี้แล้วเพราะฉะนั้นก็บอกเขาไปเลยว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะลูกมันเป็นประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้ก็บอกเขาได้อะค่ะก็จากที่แอบก็ไม่ต้องแอบและไอ้คอมพิวเตอร์ก็ไม่ควรจะไปอยู่ในที่อย่างคุณแม่ถูกต้องแล้วก็คือให้อยู่ใน common room ให้อยู่ในที่ที่ทุกคนเห็นว่าอ๋อมันเป็นของส่วนกลางนะอยากจะทำอะไรงุ้งยิบยิบมันก็คงมันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้มันเป็น ตั้งไว้เลยให้รู้ว่านี่คือของส่วนกลางของบ้านที่ทุกคนสามารถมาใช้ประโยชน์ร่วมกันและเพื่อประโยชน์ของทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแก้ปัญหาได้
ค่ะ ก็ยกขออนุญาตนะคะเพราะว่ายังมีอีกช่วงหนึ่งที่รออยู่คือเรื่องการเรียนการสอนของโรงเรียนปัญญาประทีปนะคะก็ขอจบช่วงแรกเท่านี้ก่อนแล้วก็ขอบคุณอาจารย์แล้วก็แม่แก้วน้องแก้ม วิทยากรทุกคนไว้ณที่นี้นะคะ